ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะแนนก็ต้องขออนุญาตเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างตัวคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยที่ไม่ทำเกินหน้าที่และไม่เอาตัวตนของแนนหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับตัวแนนมาเกี่ยวข้องกับการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ เป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารกับทุกคน ผ่านไพ่ Temperance นะคะ แล้วก็ Ten of Swords Reverse นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ ถูกได้รับการเปิดเผย 100% เต็มโดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ โดยที่ไม่มีส่วนใดๆจำเป็นที่จะต้องติดกรรมหรือชดใช้ใดๆกับผลคำทำนายที่เกิดขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าให้คุณนะคะ balance ตัวเองให้ได้นะคะ ระหว่างโลกภายในและโลกภายนอก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่โลกภายในและโลกภายนอกสำคัญนะคะสำคัญทั้งสองอย่างเลย ฉะนั้นแล้วอะค่ะ balance จึงจำเป็นและสำคัญ อย่าคิดมากนะคะ ปล่อยให้ความคิดของตัวเองนะคะให้มันเป็นไปในรูปแบบที่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คิดเยอะคิดมากอะค่ะ ขอให้คุณหายใจแล้วขอให้คุณเชื่อในบุญบารมีของตัวคุณเองในสิ่งที่คุณทำและในความสามารถของตัวคุณนะคะ ว่าตัวคุณนะคะสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ในรูปแบบที่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่คุณสามารถจัดการมันได้ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ คุณถูกโอบกอดโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอบกอด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลรักษาปกป้องนะคะ อย่าใช้ความรู้ความสามารถตัวเองในการหาผลประโยชน์เข้าตัวโดยที่ไม่นึกถึงคนอื่นนะคะ หรืออย่าทำร้ายคนอื่น ด้วยความสามารถพิเศษของตัวเองนะคะ เพราะความสามารถพิเศษของคุณนะมันสามารถช่วยเหลือคนได้มากมายมหาศาล และมันก็สามารถที่จะทำร้ายคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นแล้วอะค่ะ ใช้ในทิศทางที่ถูกและไม่เป็นกรรมต่อตัวเองนะคะ นี่คือสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายนะ คุณรู้ตัวดี คุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าตัวคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าทุกอย่างมีเหตุผลทุกอย่างมีวาระของมันเสมอ ต่อให้คุณได้อะไรมาในตอนนี้คุณก็จะต้องเสียไปทั้งหมดเหมือนกัน เมื่อถึงเวลาของคุณที่คุณจำเป็นที่คุณจะต้องชดใช้จากการกระทำของตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดก็แล้ว แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุณมีหรือสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณทำแข็งแกร่งแค่ไหนแรงแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายต่ำสุดดำสุดถึงขาวสุดข้างบนนะคะ ผลการกระทำของคุณที่คุณทำด้วย ความไม่บริสุทธิ์ใจอะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะคุณรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าคุณทำไปเพื่ออะไรนะคะการเล่นแร่แปรธาตุของคุณทุกอย่างที่ทำนะคะมีผลกระทบเสมอ อย่าเล่นอย่าหากินกับความเชื่อของคนนะคะเพราะคนบางคนเขาเข้ามาเขาเดือดร้อนอยู่แล้วไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่พาเขาเข้ามาหาตัวคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอ่ะมันมีผลลัพธ์กับตัวคุณและตัวเขา ฉะนั้นแล้วอ่ะ ให้มีจรรยาบรรณในการทำหน้าที่ของตัวเองนะคะไม่ว่าคุณจะได้รับหน้าที่มอบหมายมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงหรือว่าเป็นสัญญากรรมเก่าที่คุณต้องชดใช้หรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่ที่คุณแบบมองว่าทางเนี้ยมันรวยอะ แล้วคุณสามารถหากินกับทางนี้ได้ทุกอย่างอะ อย่าลืมนะคะ ความทุกข์ของผู้คนน่ะ มันมีอะไรที่ต้องจ่ายเสมอ ฉะนั้นแล้วอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำสัญญาณครั้งสุดท้าย เขาเก็บแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณสุดท้ายสำหรับคนที่กำลังทำอยู่หรือคิดที่จะทำนะคะหรือว่ากำลังอยู่ในแวดวงคุณใส่มนต์ดำนะคะหรือคิดที่จะไปทำใส่คนอื่นน่ะ คุณก็ต้องคิดให้ดีนะคะว่าทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่าย สิ่งที่คุณต้องสูญเสียกับสิ่งที่คุณจะได้มาคุณสามารถที่จะแบบ รับได้หรือเปล่าบางคนต้องเสีย ทั้งชีวิตบางคนเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านนะคะกับสิ่งที่กำลังจะได้รับมามันคุ้มกันหรือเปล่า แล้วบางคนนะคะไม่ใช่สิ สายของต่ำมนต์ดำทุกคนนะคะ จิตวิญญาณโทษในด้านของจิตวิญญาณก็คือไม่สามารถที่จะไปเกิดที่ไหนได้อะ เป็นสีดำ ก็หนักสุดอะค่ะเป็นโทษหนักสุดฉะนั้นแล้วอะค่ะเลิกได้ก็เลิกถ้าเลิกไม่ได้ นะคะก็แก้ไขให้มันดี นะคะหรือถ้าแบบเป็นในจุดที่แบบ ไม่ไหวแล้วอะคือแบบ คิดอะไรไม่ได้แล้วคิดอยากจะทำอย่างเดียวอะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้ผลตรงที่ตรงจุดตรงเวลาเสมอ ฉะนั้นแล้วอะค่ะอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้น แล้วมันสามารถที่จะแก้ไขได้อยู่ยังพอมีเวลาอยู่บางคนทำมานานแล้วแล้วทำจนตายไปหลายคนแล้ว นะคะคนที่ถูกคุณทำมาตายไปหลายคนแล้ว นะคะแต่ครอบครัวเขาไม่รู้ญาติเขาไม่รู้ว่าคุณทำเขา ฉะนั้นแล้วอะค่ะ อย่าลืมนะคะ ฟ้ามีตาเสมอคนทำหน้าที่ที่ทำเกินหน้าที่ก็ต้องได้รับผลคนทำหน้าที่ที่ ไม่ได้รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็ต้องรับผล คนที่ใช้ความสามารถพิเศษที่ต้องใช้ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่นแต่เอาไปหากินหวังผลประโยชน์จากผู้อื่นก็ต้องรับผลในเวลาของตัวคุณอย่างเหมาะสมเสมอนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนกับสายดำของต่ำและอีกบางคนนะคะในกรณีที่คุณทำของใส่เขาแล้วตอนนี้ผลกรรมนั้น อยู่ในชีวิตของคุณและคุณพยายามที่จะยัดเยียดไปให้คนอื่นนะคะ ต้องระวังนะคะการเล่นแร่แปรธาตุอะไรแบบนี้นะคะต่อให้คุณจ้างเขา ผลทั้งหมดคุณก็ต้องได้รับในเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมเสมอกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอต่อให้หนีต่อให้เลี่ยงสุดท้ายแล้วอะค่ะมันตามติดคุณไปเหมือนเงาตามตัวแต่คนบางคนนะคะที่กำลังอยู่ในช่วงของการที่รู้สึกสงสัยว่าถูกขโมยดวงหรือเปล่านะคะหรือว่าอยู่ในแบบ ถูกควบคุมหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในจุดที่แบบ ยังไงอะลังเลสงสัยอะไรบางอย่างนะคะก็ใช้สติค่ะอย่าใช้ความคิดนะคะให้คุณเชื่อมั่นในบุญบารมีที่คุณทำถ้าคุณทำบุญมาตลอดถ้าคุณเป็นคนดีที่คุณแบบเจตนาดีกับผู้อื่นไม่เคยเห็นแต่แก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมอะค่ะ สิ่งเหล่านั้นอะปกป้องตัวคุณเสมอไม่ว่าดวงคุณจะถูกขโมยสับเปลี่ยนโชคชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะทำให้คุณรู้ตัวและทำให้คุณได้แก้ไขหรือไปเจอกับคนที่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะ ไม่แนะนำนะคะ เราจะไม่แนะนำเพราะว่าในจุดนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่แก้ไขได้ดีที่สุดนะคะก็คือ พระพุทธองค์ค่ะและคุณความดีเท่านั้นค่ะที่จะสามารถช่วยเหลือได้การไปเข้าพิธีอะไรก็ตามแต่ด้วยจิตใจอะไรก็แล้วแต่ยิ่งจิตตกยิ่งไปแก้พิธี มีแสนหมดแสนมีล้านหมดล้านค่ะ ฉะนั้นแล้วขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า แน่นอนเนาะว่าทุกอย่างมันมีผลกรรมและแนนคือคนที่ทำหน้าที่โดยตรงและแนนก็รับรู้ในผลกรรมของทุกสิ่งทุกอย่างแนนไม่เอาตัวเองไปแลกหรอกค่ะ นะ ถ้ากำลังสงสัยอยู่ว่าถูกของหรือเปล่าเราทำของหรือเปล่าเราไม่เล่นคุณไสยมนต์ดำค่ะเราถือศีลห้า เนื้อสัตว์เราไม่กิน นะคะฉะนั้นแล้วนะคะอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ดีและเป็นผลร้ายกับคนอื่นเราไม่ทำและเราก็ไม่คิดที่จะทำถึงแม้ว่ามันจะเป็นการดูดวงหรือประกาศอะไรตรงนี้นะคะเป็นส่วนรวมหรือส่วนตัวลับหลังเราไม่ทำ เนาะฉะนั้นแล้วนะคะขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการใช้ชีวิตให้มากนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไงหรือใครจะมองยังไงเพราะสุดท้ายแล้วเราพูดความจริงและเรานำความจริงมาประกาศและเราทำตามสิ่งที่มันเป็นความจริงและเป็นความดีความบริสุทธิ์เท่านั้นฉะนั้นแล้วขอนะคะ ขอพูดความจริงเท่านั้น แล้วแต่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันเป็นสิทธิ์ของคุณแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย